สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการติดกระจกกันเลนส์ของ iMos ตัว Samsung Galaxy Z Fold 5 นะครับ อันนี้คือแกะจากในกล่องออกมาก็จะมีชุดประมาณนี้นะครับ จะมีชุดเลนส์3ดวงนะครับ แล้วก็ ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดขั้นแรกก็ฉีกชุดนี้ออกมาเลย นะครับ ฉีกออกมาเสร็จปุ๊บ ใช้ผ้าเช็ดก่อน นะครับ เช็ดทำความสะอาด ถ้าเครื่องยังใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องใช้แผ่นนี้นะครับ แผ่นแอลกอฮอล์เปียกเนี่ย ถ้าในกรณีที่ใช้นะครับ ต้องแนะนำให้รอให้แห้งก่อนนะครับ ถ้าไม่แห้ง นะครับ ติดแล้วมันจะมีโอกาสขึ้นฝ้านะครับ แล้วก็จุดสังเกตก็คือในบริเวณขอบของกล้องซัมซุงเนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับ มันจะขอบสูงขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วมันบางครั้งเนี่ยบางคนจะมีเส้นผมหรือเส้นอะไรไปติด หรือเป็นฝุ่นเป็นเม็ดนะครับ แนะนำให้ เช็ดให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้ามันมีฝุ่นใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วเก่าๆแบบนี้นะครับ แปรงเบาๆได้ แปรงฝุ่นออกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคในการ เตรียมงานนะฮะ ใช้ตัวนี้ในการดึงฝุ่นนะครับ ต่อมาก็เอาตัวเลนส์ ออกมาติด ตัวเลนส์นะครับ เวลาลอกนะครับ ก็คือ เราจะจับไว้นะครับ แล้วก็ดึงข้างล่างค่อยดึงนะครับ ถ้ามีกาวหลุดออกมาด้วยก็หยุดนิดนึงครับ กดกาวข้างในนิดนึงนะครับ เวลาวางก็จับคู่วางลงไปตรงๆได้เลยครับ แต่ต้องมั่นใจว่าไม่มีฝุ่นก่อนนะครับ เพราะว่าติดแล้วไม่สามารถแกะออกมาเคลียร์ฝุ่นได้นะครับ ในดวงที่2ดวงที่3นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นขอบสีดำแล้วก็ขอบสีเงินเหมือนขอบกล้องเดิมของ ซัมซุงอยู่แล้วนะครับ ก็การติดตั้งก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและอุดหนุนครับ สวัสดีครับ